สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิป เราจะลงสามช่วงเวลานะครับ นั่นก็คือช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที และช่วงที่สามจะเป็นเวลาสิบแปดนาฬิกานะครับ
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เทคนิคการระเบิดน้ำแข็งระเบิดและหมัดหลากสีก็กระทบที่หลังของถังเร่งชวนอีกครั้ง มีเสียงระเบิดดังขึ้นคราวนี้ถังเร่งชวนถูกระเบิดออกไปในที่สุด แต่ชุดเกราะมังกรของเขาไม่สามารถต้านทานพลังทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวของคลื่นกระแทกเทพเจ้ามังกรได้อีกต่อไป ชุดเกราะกระเด็นออกจากกัน แผ่นหลังของเขาพังทลายและเลือดก็พุ่งออกมาอย่างดุเดือด รัศมีความมืดอันเยือกเย็นอัดแน่นเข้ามาและบุกโจมตีร่างกายของเขาไปพร้อมกับการทำลายที่เกิดจากคลื่นกระแทกเทพเจ้ามังกร หยุดกรรมการลงมาจากท้องฟ้าและปิดกั้นหลานเซียนอยู่และไปซิวเซียวที่ยังคงพยายามไล่ตาม เขามองไปที่หลานเซียนอยู่ด้วยสีหน้าแปลกๆและประกาศด้วยเสียงทุ้ม เกมได้จบลงแล้วหลานและหวงซิวซิวชนะการต่อสู้ ร่างหนึ่งแวบเข้ามาในเกมในสนามถังเร่งชวนถูกจับได้และพลังมังกรเหลืองจำนวนมากหลั่งไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาเพื่อช่วยรักษาอาการบาดเจ็บของเขา เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพจากตระกูลถัง เกล็ดมังกรทั้งเจ็ดสีบนร่างกายของหลานเซียนโหยและกลับมาเป็นสีทองดังเดิม เขาจับมือของไปซิวซิวและลงมาจากท้องฟ้าสู่พื้น เมื่อเทียบกับการต่อสู้สองนัดก่อนหน้านี้ การต่อสู้นี้จบลงเร็วมาก เรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้ที่จบเร็วที่สุดในรอบชิงชนะเลิศด้วยซ้ำ สิ่งที่แต่เดิมถือว่าเป็นการต่อสู้ระหว่างมังกรและเสือสิ้นสุดลงอย่างรวดเร็วที่สุด ทำให้ทุกคนประหลาดใจ ดวงตาของอัศวินมังกรทั้งห้าจับจ้องไปที่หลานเซียนอยู่ในเวลานี้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ากุญแจสู่ชัยชนะนี้อยู่ที่รัศมีสีสีที่หลานเซียนอยู่ปล่อยออกมา พลังชนิดใดที่ทำให้การโจมตีธาตุดินอันทรงพลังของถังเริ่งชวนสลายตัว จากนั้นเขาก็ถูกควบคุมโดยไปซิวซิวและโจมตีโดยหลานเซียนโหยได้สำเร็จ ชัยชนะหรือความพ่ายแพ้พลิกกลับเกือบจะในทันที ซึ่งน่าเหลือเชื่อจริงๆ มันทำให้ทุกคนมีความรู้สึกที่เหลือเชื่อ แม้แต่อัศวินมังกรก็เป็นแบบนี้ ในขณะนี้หัวใจของอัศวินมังกรทั้งห้ากำลังลุกไหม้ นี่เป็นเรื่องจริงแม้แต่กับอัศวินมังกรที่มีความเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับตระกูลถังก็ตาม เพราะพวกเขาต่างก็ตระหนักดีว่าการตัดสินของพวกเขาน่าจะถูกต้อง เหตุใดหลานจึงมีการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว มันจะต้องเกี่ยวข้องกับพลังงานที่ดูดซับไว้บนแท่นมังกรในวันนั้น กล่าวอีกนัยหนึ่ง สายเลือดของหลานได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมและความแข็งแกร่งของเขาก็พัฒนาขึ้นด้วย และความสามารถโดยกำเนิดใหม่ก็ได้เกิดขึ้น ความสามารถที่หลานเซียนอยู่ใช้นั้นง่ายมาก นั่นคือการลอกธาตุ เขามีความสามารถนี้อยู่แล้วเมื่อเขาทะลุผ่านวงแหวนที่สี่ การลอกธาตุหรือการแยกธาตุของเขามีผลกับธาตุทั้งหมด แต่จะได้ผลเป็นพิเศษกับธาตุทั้งสี่ได้แก่ น้ำไฟดินและลม มันจะให้ผลกับธาตุอื่นๆค่อนข้างอ่อนแอ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขายังคงมีความมั่นใจในการท้าทายฉีเทียนหลง แม้ว่าเขาจะรู้ว่าฉีเทียนหลงนั้นทรงพลังมาก และอาจอยู่ในระดับอัครพรหมายุทธระดับสูงสุดก็ตาม หลังจากมาที่ดาวเทียนหลงเป็นเวลานาน เขาก็ค้นพบว่าความสามารถส่วนใหญ่ของเผ่าพันธุ์มังกรในดาวเทียนหลงนั้น เกี่ยวข้องกับคุณลักษณะของธาตุ เขาได้เห็นมังกรไฟ มังกรลม มังกรดินและมังกรน้ำ นอกจากนี้ยังมีมังกรที่มีธาตุอวกาศเป็นต้น จากนั้นการแยกธาตุของเขาจะมีผลยับยั้งคุณสมบัติของมังกรเหล่านี้อย่างครอบคลุม โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณสมบัติพื้นฐานทั้งสี่ของน้ำไฟดินและลม ผลการยับยั้งชั่งใจจะต้องดีที่สุด ตอนนี้เขาไม่เหมือนเดิม เขาพัฒนาขึ้นมาก ไม่เหมือนตอนที่เขาทะลุวงแหวนที่สี่ หลังจากที่เขาทะลุวงแหวนที่หก วงแหวนวิญญาณทั้งหมดของเขาก็ได้เสร็จสิ้นการวิวัฒนาการอีกครั้ง และพวกมันทั้งหมดอยู่ในระดับสัตว์วิญญาณที่ดุร้าย ไม่ต้องพูดถึงทักษะการหลอมรวมเช่น การลอกธาตุ มันจะมากยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น ตั้งแต่เขาฝึกฝนสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์แห่งการทำลายล้าง ความเชี่ยวชาญในการหลอมรวมธาตุต่างๆของเขาได้รับการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น และพลังของการลอกธาตุก็ได้รับการพัฒนาอย่างมากเช่นกัน หากเขาใช้มันในวันนี้ แม้แต่ผู้ที่มีระดับการฝึกฝนของถังเร่งชวน ก็สามารถควบคุมได้ทันที โดยไม่ต้องเตรียมตัวใดๆ ซึ่งจะเปลี่ยนกระแสการต่อสู้ และเอาชนะศัตรู เหตุใดหลานเซียนหยูจึงใช้ความพยายามอย่างมาก เพื่อทำให้อัศวินมังกรคิดว่าสายเลือดของเขาพัฒนาขึ้น เนื่องจากการดูดซับพลังงานของแท่นมังกร เพียงเพื่อที่เขาจะได้ใช้การแปลงร่างเทพเจ้ามังกร และทำให้การลอกธาตุของเขาได้ความสามารถอื่นๆในเกมต่อไปได้ เอาชนะศัตรูและก้าวไปสู่สี่อันดับสุดท้าย เมื่อหลานเซียนหยูได้ไปชิวๆกลับไปพื้นที่พักผ่อนซูหยานโม่ก็มองดูพวกเขาราวกับว่าพวกเขาเห็นผี โดยเฉพาะการมองไปที่หลานเซียนโหย หลานเซียนโหยวไม่มีความสามารถนี้ เมื่อต่อสู้กับเขาเกิดอะไรขึ้น กับการเปลี่ยนแปลงของสีทั้งเจ็ดสีกันแน่ ไม่ใช่เกาะมังกรแน่นอน เขาไม่มีเกาะมังกรเลย แต่ซูหยานโม่สามารถเห็นได้อย่างชัดเจนว่า หลังจากการเปลี่ยนแปลงความเร็วของหลานเซียนโหยวเพิ่มขึ้นอย่างมาก ด้วยรูปร่างที่มีสีสันของเขา ระดับพลังวิญญาณของเขาไม่ได้แย่ไปกว่าตอนที่เขาสวมชุดเกราะมังกรหรือแย่กว่านั้นอีก ได้เกิดอะไรขึ้นกับแสงสีสี เหตุใดธาตุดินของถังเรื่องจวน จึงพังทลายลงทันที ธาตุดินเป็นแบบนี้ แต่ถ้าแสงของเขาเองล่ะ เขาจะสามารถจัดการกับพวกเขาอย่างไรถ้าเจอพวกเขาครั้งต่อไป ผู้หนึ่งซูหยานโม่อดไม่ได้ที่จะรู้สึกสับสน เยี่ยมมาก ไม่คิดว่าพวกเจ้าจะมีแผนสำรอง ฉีเทียนหลงเข้ามาทักทายเขา และแสดงความยินดีกับเขาด้วยรอยยิ้ม ในบรรดาผู้เข้าแข่งขันอีกหกคน มีเพียงสีหน้าของเขาเท่านั้นที่ยังคงเหมือนเดิม หลานเซียนโหยวพยักหน้าขอบคุณจากนั้น จึงพาไปชิวๆไปนั่งข้างเขาและฝึกฝนต่อไปเหมือนเมื่อก่อน แต่ในขณะนี้มีการพูดคุยกันมากมาย เกี่ยวกับเรื่องราวของพวกเขา ความสามารถของหลานเซียนโหยวไม่เคยถูกพบเห็นจากเผ่าพันธุ์มังกรใดเลย ไม่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ในขณะที่ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพเหล่านี้ รู้สึกประหลาดใจ แต่พวกเขาก็อยากรู้อยากเห็นมากขึ้น แล้วมันมีพลังแบบไหนล่ะ มหาอำนาจระดับเทพธรรมดานั้นดีกว่า แต่มหาอำนาจระดับเทพที่แท้จริงล้วนดูครุ่นคิด เนื่องจากการฝึกฝนของพวกเขาแข็งแกร่งขึ้น พวกเขาจึงเคยไปที่อาณาจักรมังกรหลายครั้งและพวกเขารู้เกี่ยวกับอาณาจักรมังกรมากกว่าผู้เชี่ยวชาญระดับเทพทั่วไป พวกเขาเดาอะไรบางอย่างอย่างคลุมเครือ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้มีอำนาจระดับเทพที่แท้จริงที่เห็นฉากที่ร่างของหลานเซียนโหยกับไปชิวเชียวถูกรายล้อมไปด้วยแสงหลากสี หลังจากการต่อสู้ในวันนี้มีความสัมพันธ์กันมากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานี้ เสาแสงพลังมังกรที่ใหญ่ที่สุดห้าต้น ถูกล้อมรอบด้วยม่านแสงหลายชั้น เพื่อแยกทุกสิ่งที่อยู่เหนือเสาแสงเหล่านั้น ไม่จำเป็นต้องรอแล้ว ข้าคิดว่าไม่จำเป็นต้องแข่งขันมังกรพังงาดอีกต่อไป เราควรรีบลองดูมันเกิดอะไรขึ้นจริงๆ มันเกิดอะไรขึ้น อัศวินมังกรแสง จางเหลียงเว่ยกล่าวอย่างตื่นเต้น หากวันนั้นหลานดูดซับพลังงานในแท่นมังกรและเขาทำได้เพียงดูดซับพลังงานประหลาดนี้เท่านั้นดังนั้นตอนนี้สายเลือดของเขาเปลี่ยนไปแล้ว มันเป็นข้อบ่งชี้ที่แท้จริงว่าพลังงานในแท่นมังกรสามารถพัฒนาเป็นสายเลือดมังกรได้ ด้วยการฝึกฝนระดับเทพขั้นสุดยอด พวกเขาสามารถสัมผัสได้อย่างชัดเจนโดยธรรมชาติ เมื่อเกล็ดบนร่างกายของหลานเซียนโหยวเปลี่ยนเป็นเจ็ดสี อารมณ์ทั้งหมดของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงจนสั่นสะเทือนโลก โดยเฉพาะความผันผวนของสายเลือด แม้แต่ในฐานะอัศวินมังกรพวกเขารู้สึกชัดเจนว่าการไหลเวียนของสายเลือดของพวกเขาดูเหมือนจะช้าลง เมื่อมองดูตัวเลขหลากสีสัน ก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกถูกกดขี่ แม้ว่าจะเล็กน้อยมาก แต่จุดแข็งของหลานคืออะไร พวกเขามีการฝึกฝนแบบไหน เพื่อให้สถานการณ์เช่นนี้เกิดขึ้น มีเพียงคำอธิบายเดียวเท่านั้นนั่นคือ ช่องว่างขนาดใหญ่ในระดับสายเลือด นอกจากนี้ยังทำให้พวกเขามองเห็นความหวังในการวิวัฒนาการของสายเลือดของพวกเขาเอง เหตุผลที่จางเหลียงเว่ยใจร้อนมากก็คือ ในความเห็นของเขาแม้ว่าจะมีพลังงานสายเลือดมังกรระดับสูงแปลกๆ ในแท่นมังกรก็อาจมีจำกัดมาก ใครก็ตามที่สามารถดูดซับได้เร็วกว่านี้ จะสามารถดูดซับได้มากขึ้นตามธรรมชาติ พวกเขาล้วนเป็นอัศวินมังกร ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพ หากพวกเขาต้องการพัฒนาสายเลือด พลังงานที่ใช้นั้นน้อยกว่าที่วิวัฒนาการของหลานต้องการอย่างแน่นอน บางทีพลังงานในแท่นมังกรอาจทำให้อัศวินมังกรเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่จะวิวัฒนาการจนเสร็จสมบูรณ์เนื่องจากอัศวินมังกรมีอันดับค่อนข้างต่ำ เขาจะไม่กระตือรือร้นที่จะลองให้เร็วกว่านี้ได้อย่างไร พี่จางเหลียงเว่ยไม่จำเป็นต้องวิตกกังวล เรื่องนี้มีข้อสรุปในตัวเอง ไม่ใช่สิ่งที่สามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็ว ไม่ใช่สิ่งที่เราจะตัดสินใจได้ หลงเฉาหยาง อัศวินมังกรอูเทียนพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม แม้ว่าเขาจะหลีกทางให้กับหลัวหรานเมื่อดูเกม แต่ในแง่ของอันดับเขาสูงกว่า และเขาก็รู้ได้ว่าหลัวหรานและจางเหลียงเว่ยมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ซึ่งดีกว่าสำหรับเขาจะไม่ทำให้เกิดความขัดแย้งกันง่ายๆหลัวหรานยิ้มอย่างสบายๆและพูดว่า บางคนแค่ให้ความสนใจกับผลประโยชน์มากเกินไป และกลัวว่าพวกเขาจะขาดทุน จางเหลียงเว่ยจ้องมองด้วยความโกรธและพูดว่าอะไรนะ อย่าบอกนะว่าเจ้าก็ไม่ต้องการที่จะพัฒนาสายเลือดของเจ้า หลัวหรานพูดเบาๆว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เราต้องค่อยเป็นค่อยไป ไม่ใช่เหมือนเจ้าที่โลภมาก น้องหลง เราจะรายงานเรื่องนี้ด้วยกันไหม ตกลง หลงเฉาหยางพยักหน้า ทั้งสองคนลุกขึ้นยืน และพลังมังกรที่อยู่ข้างใต้พวกเขาค่อยๆลงมา มุ่งหน้าตรงไปยังประตูแสงสีเงิน แม้ว่าจะมีอัศวินมังกรเหลืออยู่สามตัว ในที่เกิดเหตุแม้ว่าจางเหลียงเว่ยจะกระตือรือร้นที่จะลอง แต่เขาก็ไม่กล้าทำมันต่อหน้าอัศวินมังกรอีกสองตัว ท้ายที่สุดแล้ว นี่เป็นโอกาสทั่วไปสำหรับอัศวินมังกร ในขณะนั้น เขาสูดจมูกอย่างเย็นชาและไม่พูดอะไรอีกต่อไป การจากไปอย่างกระทันหันของอัศวินมังกรอันดับสูงสุดสองคน จากห้าอัศวินมังกรดึงดูดความสนใจของเผ่าพันธุ์มังกรระดับเทพอื่นๆตามธรรมชาติ แต่ไม่มีใครรู้ว่าทำไม หรือสถานการณ์เป็นอย่างไร หวังดาวฉีรู้สึกกังวลมากในเวลานี้ แม้ว่าเขาจะเดาได้เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของหลานเซียนโหยแต่เขาไม่เคยตรวจสอบสภาพร่างกายของหลานเซียนโหยเลย และเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในเวลานี้ อัศวินมังกรทั้งสองจากไปเห็นได้ชัดว่าเป็นเพราะการต่อสู้ครั้งก่อนและจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับราชวงศ์ที่จะมีโอกาสที่เป็นแบบนี้ เขากังวลจริงๆว่าหากมีอะไรผิดพลาดสัญญาพันปีจะไม่สามารถยับยั้งหลานและชิวชิวได้ รอบแปดคนสุดท้ายน่าตื่นเต้นมากและดึงดูดความสนใจได้มาก แต่เนื่องจากสถานการณ์พิเศษในเกมแรก สามเกมถัดไปจึงเริ่มน่าเบื่อเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสองเกมระหว่างซูหยานโม่และฉีเทียนหลง คู่ต่อสู้ของพวกเขาอ่อนแอกว่าพวกเขาอย่างเห็นได้ชัด และพวกเขาสามารถเอาชนะพวกเขาได้โดยไม่ต้องใช้ความพยายามมากเกินไป มีเพียงเกมปิดอีกเกมเดียวที่ดำเนินไปเป็นระยะเวลานานในตอนท้ายของรอบแปดคนสุดท้าย สี่คนสุดท้ายได้รับการตัดสินแล้วหลานเซียนโหยไปชิวเชียวฉีเทียนหลงซูหยานโม่และผู้โชคดีอีกคนหนึ่งเป็นที่สี่อันดับสุดท้ายของการแข่งขันมังกรผงาดในปีนี้ เมื่อเข้าสู่สี่อันดับสุดท้ายจะได้รับรางวัลเป็นคริสตัลมังกรสำหรับแต่ละคน เมื่อเปรียบเทียบกับไขกระดูกแล้วคริสตัลมังกรมีค่ามากกว่าอย่างไม่ต้องสงสัยหลานเซียนโหยรอคอยที่จะได้รับคริสตัลมังกรในรอบรองชนะเลิศและจะได้รับอะไรหากเขาไปถึงรอบชิงชนะเลิศหลังจากจบเกมทุกคนก็กลับบ้านหลานเซียนโหยไม่รู้ว่าเนื่องจากการแสดงของเขาในวันนี้การประชุมอัศวินมังกรระดับสูงสุดของดาวเทียนหลงจึงถูกจัดขึ้นล่วงหน้า เมื่อกลับไปที่บ้านของเขาไปเซียวเซียวถามด้วยความกังวลว่า วันนี้เจ้าได้ทำการแปลงร่างเทพเจ้ามังกรจะทำให้พวกเขาสงสัยหรือไม่ หลานเซียนโหยส่ายหัวและพูดว่าอาจจะไม่ข้าเคยสร้างหลักฐานเพื่อให้พวกเขารู้ว่าข้าสามารถเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ถ้าเขาจะโค่นข้าจริงๆเขาคงจะไม่ให้เรากลับมาได้ง่ายๆ ตอนนี้พวกเขาไม่ได้ดำเนินการใดๆกับเรานั่นหมายความว่าพวกเขาไม่ได้สงสัยเราและอัศวินมังกรทั้งสองก็รีบจากไปอาจเป็นเพราะพวกเขาต้องการที่จะรายงานอะไรข้าเดาได้ว่าพวกเขาคงกระตือรือร้นที่จะใช้พลังงานในแท่นมังกรมากเกินไป ไปชิวๆขมวดคิ้วและพูดว่าพวกเขาจะบุกทะลุแท่นมังกรและรับพลังงานมังกรภายในเพื่อทำให้อัศวินมังกรเหล่านี้แข็งแกร่งขึ้นหรือไม่ หลานเซียนหยูส่ายหัวได้ยิ้มมันจะง่ายขนาดนี้ได้ยังไงนั่นเป็นอาวุธระดับสุดยอดหากพวกเขาสามารถทำลายมันเพื่อให้ได้มาซึ่งเนื้อหาพวกเขาคงจะประสบความสำเร็จเมื่อหลายปีก่อนและพวกเขาจะไม่รอจนถึงตอนนี้ ไปชิวๆพยักหน้าและกล่าวว่าอาจจะใช่ข้าเกรงว่าพวกเขาจะค้นคว้าเกี่ยวกับเจ้า หลานเซียนอยู่กล่าวว่าข้าก็ได้พิจารณาเรื่องนี้แล้ว มันไม่ควรเป็นไปได้อย่างน้อยก็ไม่ใช่ระหว่างการแข่งขันมังกรพังงาด หากพวกเขาสามารถศึกษาความลับของสายเลือดของข้าได้ พวกเขาคงไม่ให้ความสนใจกับการวิวัฒนาการของข้ามากนักในครั้งนี้ สายเลือดมังกรแทบจะไม่เหมือนเดิมเลย แม้ว่าจะถูกส่งต่อจากพ่อสู่ลูก แต่ก็จะได้รับผลกระทบเล็กน้อยดังนั้น แต่ละเผ่าพันธุ์มังกรจึงเป็นบุคคลที่เป็นอิสระ การศึกษาความลับจากบุคคลที่เป็นอิสระนั้นง่ายแค่ไหน ยิ่งไปกว่านั้นข้าไม่กลัวการวิจัยของพวกเขา ตอนนี้ร่างกายของข้ามีสายเลือดเทพเจ้ามังกรเกือบทั่วร่างกาย ในแง่หนึ่งข้าไม่ใช่มนุษย์ที่บริสุทธิ์อีกต่อไป มังกรที่นี่ไม่มีอะไรผิดปกติ พวกมันเป็นเพียงมังกรที่กลายพันธุ์จากร่างมนุษย์ในช่วงการแปลงร่างของมังกร เจ้าก็เป็นเช่นนั้น หลังจากที่หลอมร่างกายด้วยพลังมังกรแล้ว การเปลี่ยนแปลงนี้ก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้น ความแข็งแกร่งของร่างกายของเราเข้าใกล้ระดับมังกรจริงๆมากขึ้นเรื่อยๆ นี่เป็นสิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้หรือไม่ดังนั้น แม้ว่าพวกเขาจะศึกษาข้า แต่ก็ไม่มีผลลัพธ์ ถ้าเป็นตอนที่เรามาที่นี่ครั้งแรก อาจจะยังมีร่องรอยและความเป็นไปได้ที่จะถูกสัมผัสอยู่มากมาย ผ่านมา สองสาม เดือนแล้วและข้าพยายามปกปิดสถานที่ทั้งหมดที่อาจถูกเปิดเผย โดยเฉพาะอย่างยิ่งครั้งที่แล้ว รังของเทพเจ้ามังกรได้รับอนุญาตให้พวกเขามองเห็น และสัมผัสได้ผ่านแท่นมังกร ตอนนี้แม้ว่าพวกเขาจะตรวจร่างกาย พวกเขาก็ไม่กลัวในสายตาของพวกเขา สายเลือดของข้าก็พัฒนาขึ้น และระดับสายเลือดของเทพเจ้ามังกรนั้นสูงกว่าระดับของเผ่าพันธุ์มังกรทั้งหมด พวกเขาจะค้นพบอะไรได้บ้าง ไปชิวเชียวพยักหน้าและพูดว่านี่ดีที่สุด ตราบใดที่ผู้นำดาวเทียนหลงจำเราไม่ได้มังกรตัวอื่นก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆ นับตั้งแต่เข้าร่วมในการแข่งขันมังกรพังงาดพวกเขาได้เผชิญหน้ากับผู้เชี่ยวชาญระดับสุดยอดเทพหลายครั้ง หากอัศวินมังกรเหล่านั้นจำพวกเขาได้ พวกเขาจะจำพวกเขามานานแล้ว แทนที่จะรอจนถึงตอนนี้ ไม่ต้องพูดถึงการปล่อยให้พวกเขาเจริญเติบโต การแข่งขันมังกรพังงาดได้เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ และมาถึงจุดไคลแม็กซ์สุดท้ายแล้ว จะไม่นับผู้โชคดีที่เข้าสู่สี่อันดับคนสุดท้าย แต่ทั้งสามกลุ่มที่แข็งแกร่งได้แก่สีแทนหลง ตูหยานโม่หรานเซนโยได้ไปชิวๆใครจะเป็นแชมป์ในที่สุด ไม่ต้องสงสัยเลยว่าสีแทนหลงได้รับความนิยมมากที่สุด แต่อันดับสองไม่ใช่คนที่ครั้งหนึ่งเคยปราบปรามหรานเซนโยอย่างง่ายดายและถูกโค่นล้มในที่สุด ตูหยานโม่ประสบปัญหา แต่เป็นการผสมผสานระหว่างหรานเซนโยและไปชิวเชียว ข้อดีของทั้งคู่นั้นชัดเจนและในรอบสุดท้าย ความแข็งแกร่งที่พวกเขาแสดงให้เห็น คือการก้าวกระโดดในเชิงคุณภาพ เมื่อเทียบกับการแข่งขันแบบพบกันหมดสิ่งนี้ทำให้ผู้คนจำพวกเขาได้มากขึ้น แน่นอนว่าการจับฉลากยังคงเป็นตัวกำหนดผลสุดท้ายในระดับสูงใครก็ตามที่สามารถพบที่อ่อนแอที่สุดในสี่อันดับสุดท้ายได้จะเท่ากับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศก่อน ในแง่ของโชคอย่างน้อยก็ในด้านอารมณ์ คนส่วนใหญ่อยู่เคียงข้างหลานเซียนอยู่และไปชิวเชียวหากไม่ใช่เพื่อสิ่งอื่นใด นั่นเป็นเพราะกระบวนการสุดท้ายก่อนหน้านี้ของพวกเขานั้นชั่วช้าเกินไปทุกการเผชิญหน้าช่างยากลำบากเกือบจะเหมือนกับว่ามีคนจงใจจัดสิ่งกีดขวางให้กับพวกเขา ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะเหลือเพียงสองเกมเท่านั้น หากพวกเขาเจอฉีแทนหลงอีกครั้งในรอบรองชนะเลิศโชคของพวกเขาจะน่าเหลือเชื่ออันที่จริง เทพีแห่งโชคไม่ได้เข้าข้างบุคคลเสมอไป แต่เธอก็ไม่ทอดทิ้งเธอไปเช่นกัน ในระหว่างการจับฉลากรอบรองชนะเลิศซูหยานโม่จะพบกับฉีแทนหลง และหลานเซนโยกับไปเชียวเชียวจะพบกับบุคคลที่อ่อนแอของสี่คนสุดท้าย สิ่งนี้ไม่ทำให้เกิดความสงสัยในการต่อสู้ในรอบรองชนะเลิศ หลังจากการต่อสู้ที่ดุเดือดซูหยานโม่ต่อต้านฉีเทียนหลงได้เพียง สามสิบห้า วินาทีเท่านั้น บางคนถึงกับแสดงความคิดเห็นว่า แม้ว่าจะต่อสู้กับมังกรระดับเทพตราบใดที่มันไม่ได้ทรงพลังเป็นพิเศษ ฉีเทียนหลงก็อาจมีโอกาสที่จะชนะ แม้ว่าเขาจะยังไม่ถึงระดับเทพ แต่เขาก็ยังดีกว่าระดับเทพอยู่แล้ว
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ